รถเข้าใหม่นะครับ เดือนพฤศจิกายนปี หกแปด มี สี่ รุ่นหลักๆนะครับที่ผมคัดมาแล้วก็เป็นราคาที่ดีที่สุดนะครับ ราคาต่ำกว่าตลาดทุกคันแน่นอนอันดับแรก City ก่อนเลยตัวพันเทอร์โบปี ยี่สิบ ทั้งหมดนะครับ สี่ คันนี้แล้วก็คันที่ สอง หัวเดี่ยว Spark หนึ่งจุดเก้าหก เกียร์ สี่ ประตูเกียร์ออโต้คันสุดท้ายนะครับปี ยี่สิบ แล้วก็กระบะแคปเกียร์ออโต้มีอะไรบ้างเดี๋ยวรายละเอียดพาไปดูกันครับ คันแรกนะครับเป็นตัว หนึ่งพัน เทอร์โบนะคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับเป็นปี สองพันยี่สิบ ลองดูสภาพโดยรวมก่อน <coughs> คือรถนะครับทุกคันนะครับที่เป็นรถหมดสัญญาเช่าของ อาคเนย์ แคปิตอล นะครับจะเช็คระยะกับทางศูนย์ทุกคัน แล้วก็เช็คตรงระยะทุกรอบนะครับแบบนี้เลย อันนี้คือคันแรกนะครับ คือต้องบอกก่อนว่ารถเนี่ยมีหลากหลายสภาพนะครับ มีหลากหลาย เลขไมล์นะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็จะมีการปรับเปลี่ยนแล้วแต่สภาพของรถแต่ละรุ่นนั่นเอง แต่ตัวนี้นะครับเริ่มต้น สามแสนสองหมื่นเก้าพัน กับ City นะครับตัว หนึ่งพัน เทอร์โบแบบนี้ ภายในกลิ่นใหม่ยังอยู่นะ กลิ่นความใหม่เนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่เลย เบาะเนี่ยเดี๋ยวจะมีการทำสปาให้นะครับสำหรับภายในหลังจากมีการซื้อขายแล้วนะครับ เนี่ยเป็นตัว หนึ่งพัน เทอร์โบนะครับพวงมาลัยยังไม่ลอกนะตัวนี้แล้วก็ บางคันนะครับถ้ามีอุบัติเหตุอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ลองดูสภาพเนี่ยผมก็จะแจ้งตรงๆนะแต่ว่ารถที่นี่ก็จะไม่ได้ขายรถพลิกคว่ำไม่ได้ขายรถจมน้ำนะครับ ถ้ามันมีจริงๆก็อาจจะตีไปลานประมูลนะครับ เพราะว่ามันเคยมีอยู่นานๆจะเข้ามาทีนะครับ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ย ก็เราก็จะ ตีไปลานประมูลนะ ยกเว้นลูกค้าบางคนอยากซื้อต้องทำขออนุมัติเพื่อจะขาย แต่ต้องแจ้งให้ทราบทุก ทุกอย่างจริงๆนะครับ ที่นี่ชัดเจนหมดนะครับ เลขไมล์แท้ทุกคัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดูนะ เด้เปิดฝากระโปรง แน่น อ่ะได้ละ นี่นะตัว ฝานะครับ เดี๋ยวลองดูดูไปพร้อมกัน ฝา ฝาเดิมนะครับฝายังเดิมอยู่นะฝายังเดิมส่วนมากนะถ้าเป็นรถที่ใช้งานเนี่ย ส่วนมากจะถอดนะครับแต่เดิมไม่เดิมก็ว่ากันอีกทีนะแต่อันนี้มันยังเป็นอันเดิมอยู่นะครับสำหรับรถ Honda ตัวเครื่องยังแห้ง ห้องเครื่องแห้งๆนะครับแล้วก็เครื่องเนี่ยสภาพเสียงฟังจากเสียงนะ ดีนะครับเสียงเครื่องยังแน่นอยู่กับรถ สองแสน กิโลนะครับรถห้าปีเนี่ยสภาพแบบนี้ถือว่าโอเคใช้ได้ถ้าเอาไปใช้งานเนี่ยผมมองว่าคุ้มเลย นะครับผมมองว่าคุ้มเลยเพราะว่ารถไม่ได้มีชนเข้าคาแน่นอนนะครับคันนี้เป็นเพียงเลขไมล์แสนเก้าเท่านั้นนะครับแต่ไม่ได้โดนมันหนักขนาดแบบ หนักขนาดแบบว่าเข้าคานพลิกอะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับอันนี้คือสภาพคันแรกของ City นะครับปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะครับแล้วก็คันนี้ไม่ต้องเก็บงานอะไรเลยนะครับคันนี้สภาพเนี่ยสวยจัดเลยนะครับสภาพภายนอกเนี่ยคือเอาไปนะครับซื้อไปปุ๊บนะล้างรถนะครับสปาภายนอกภายในจบ ใช้ได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ City คันนี้แล้วก็คันต่อไปนะครับจะเป็นตัวกระบะหัวเดี่ยว คันนี้ผมบอกเลยว่าราคาดีจริง เริ่มต้นนะ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับ สองแสน เจ็ดหมื่น บาทนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทกับตัวนี้นี่ พร้อมแคลรี่บอยนะครับแคลรี่บอยก็จดลงเล่มว่าเป็นมีหลังคาแล้วเรียบร้อยนะครับลงเล่มว่ามีหลังคาเรียบร้อยแคลรี่บอยก็ได้มาทรงนี้เลยแล้วก็หัวเดี่ยวรอบนี้มีแม็กไลเนอร์มาให้แบบนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวสภาพเราดูรอบคัน นะ คือต้องบอกว่า ถ้ารถใช้งานนะครับราคา สองแสนเจ็ดหมื่น ผมมองว่าคุ้มแล้วก็ทุกคันนะครับซื้อสดไม่มีแวตนะเป็นเบาะหนังมีเดินสายกล้องหน้ารถมาแบบนี้เรียบร้อยนะครับนี่ แอร์เย็นปกติเครื่องแน่นนะแล้วก็นี่เห็นไหม เช็คระยะศูนย์ทุกรอบนะครับถ้าเป็นรถ หมดสัญญาเช่าของอาคาเนแคปิตอลแคลรี่บอยนะครับเป็นทรงสูงแบบนี้มีให้เลือกหลายคันอยู่นะครับสำหรับตัวหัวเดี่ยวนะ เป็นราคาณปัจจุบันนะครับราคาก็อาจจะมีปรับขึ้นปรับลงบางช่วงนะครับมีปรับตลอดแล้วแต่นะครับแล้วแต่ตลาดด้วย เนี่ยมีแคลรี่บอยด้านหลังนะครับ เอาไปแบบนี้เลยถ้าไม่ได้ใช้นะครับก็เอาไปถอดขายเป็นอะไรก็ได้เพราะว่า รถมาแบบไหนเราให้แบบนั้นอยู่แล้วแล้วก็กระบะแคปนะครับเป็นปียี่สิบนะคันนี้ไมล์สองแสนเกียร์ออโต้นะครับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะ ดูสภาพรอบคันคันนี้มีกระจกแตกแต่ทุกคันนะครับถ้ามีร่องรอยแบบนี้ที่เขียนด้วยปากกาแดงๆเนี่ยจะมีใบเคลมนะครับก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนตัวบานกระจกให้ นะครับ แคลรี่บอยเป็นทรงเตี้ยครับส่วนมากกระบะรอบนี้จะเป็นแคลรี่บอยทั้งหมดนะครับ ถ้าแคลรี่บอยคันไหนติดมาเนี่ยก็จะลงเล่มเรียบร้อยนะเพราะว่าเขาติดตั้งแต่รถแบบเป็นมือหนึ่งอ่ะซื้อมาติดปุ๊บทำอะไรให้เสร็จก่อนแล้วค่อยปล่อยเช่านะไฟท้ายแตกเดี๋ยวเปลี่ยนไฟท้ายนะครับมีใบเคลมเรียบร้อย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับกับคันนี้ตัว อ่า น่าจะเป็นตัวมิดนะครับตัวนี้ นะยังไม่ได้ดูรายละเอียดเยอะแต่ว่าไกด์มาคร่าวๆให้ประมาณนี้นะครับ อีกคันหนึ่งนะครับรุ่นสุดท้ายสี่ประตูเตี้ยนะครับเป็นตัวเกียร์ออโต้ปียี่สิบ สี่ประตูราคาก็ดีนะผมบอกเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ราคาโดดมากนะครับสี่ประตูออโต้ตัวนี้ราคาโดดไป สี่แสนเจ็ดหมื่น สี่แสนแปดหมื่น นะคันนี้ราคาแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่น ถึง สี่แสนสี่หมื่น ไม่เกินนี้นะครับเพราะว่า ปรับลงมานะเป็นตัว Z Edition ตัวเตี้ยนะครับเกียร์ออโต้ มีหน้าจอนะครับสำหรับตัววิทยุเนี่ยเดี๋ยวไปดูด้านในกัน มีหน้าจอคันนี้ไมล์แสนห้าพันนะครับใครไมล์แสนห้าพัน เนี่ยมีหน้าจอเช็คระยะศูนย์หมดนะครับทุกคันเป็นเบาะผ้าสภาพกลิ่นยังใหม่อยู่คือกลิ่นรถเนี่ยมันบ่งบอกได้หลายอย่างนะเวลาเราเปิดเข้าในรถมือสองนะใช้กับรถมือสองนะครับถ้ามือหนึ่งจะคนละแบบมันใหม่อยู่แล้วนะประมาณนี้นะครับสำหรับสี่คันที่พามาดู กับอาคเนแคปิตอล เดือนพฤศจิกายนนะครับ ใครสนใจคันไหนนะครับโทรหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หก หนึ่ง หก เก้า เก้า แปด สาม นะครับที่นี่นะครับซื้อสดฟรีแวตทุกคันไฟแนนซ์เครดิตดียื่นกู้ได้เต็มนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาผมอัปเดตรถใหม่ๆจะได้ไม่พลาดวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ